ค่ะ
ค่ะครบรอบ1ปี
ค่ะ
ชีวิต
เร็วมาก
เออ
มันเป็นช่วง1 ปีที่เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรแบบ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเท่าไหร่เลยอะค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆการเดินทางก็อาจจะไม่มีถ้าสมมุติโดยปกติแต่งงานก็ต้องมีฮันนีมูนหรืออะไรอย่างนี้ได้ไปไหนใช่ปะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกัน <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไปจากการไปทำงานซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแผนฮันนีมูนยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่แต่ถ้าทางจะยังไม่ได้ไปอีกยาวมากเพราะจริงๆแผนเราคือจะไปแอฟริกาค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบด้วยสถานการณ์ต่างๆนานามันอีกคงนานมากจริงๆกว่าที่ทุกอย่างจะ กลับมาเป็นปกติแล้วเราสามารถเดินทางได้ถึงวันนั้นอาจจะมีลูกจนลูกโตแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
คิดว่าจะเปลี่ยนไหมคะจะไม่ไปแอฟริกาแล้วไปที่อื่นดีกว่า
เที่ยวไทยก็ไปค่ะเที่ยวไทยก็ไปอยู่แต่จริงๆมันเป็นจุดหมายปลายทางตั้งแต่แบบก่อนแต่งงานแล้วว่าจริงๆเราอยากไปเที่ยวที่นี่เราอยากไปดูสัตว์เราอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาแต่งงานเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดหมายที่เราอยากไปจริงๆอยากไปก่อนมีลูกด้วยซ้ำ แต่ว่าดูแล้วแบบยังไม่ได้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อย่างวันครบรอบนี้มีไปฉลองกันที่ร้านมีความหมายอะไรยังไงไหมครับพี่
คือจริงๆรถเมล์แต่งงานที่พักในเลิศใช่ป่ะคะวันที่จัดงานแต่งงานที่เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า1 ปีเราก็อยากจะวนเวียนกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเผื่อแบบว่าได้ไปรู้สึกนะเฮ้ยวันนั้น1 ปีที่แล้วเราแต่งงานที่นี่เราก็กลับไปทานอาหารที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
มีความเสื้อคู่นิดนึง
<laughs> เออใช่
<laughs> มีการตัดเปรียบ
ไม่มีเลยจริงๆเสื้อคู่นี่คือมีแค่คู่เนี้ยคู่เดียวค่ะที่เป็นเสื้อคู่แล้วคุณแฟนก็เลยออกมาแซวว่าแบบคู่เดียวจริงเหรอหรือมันจะซื้อแค่อันเดียวหรือเปล่าเพราะจริงๆมันไม่ได้เคยมีแผนอยู่ในหัวว่าเราจะใส่เสื้อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจนไปเจออันนี้แล้วดูว่ารถเมย์ก็ใส่ได้พี่บอลก็ใส่ได้ก็เลยซื้อเก็บไว้วันสำคัญสำคัญทีนึงก็ใส่ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขินๆไหมคะแบบการใส่เสื้อคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยฝ่าย
ได้
เขา
ชาย
เขาเป็นคนพูดเองเพราะจริงๆรถเมย์หยิบชุดมาก่อนไม่ได้หยิบชุดนี้แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอารถเมย์ใส่เสื้อตัวนี้แล้วกันแล้วก็หยิบขึ้นมาอ้าวเราไม่ได้คิดจะใส่แก
อ่า อ่า
แต่เขาคิดให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีซีนน่ารัก
แล้ว 1 ปีที่ผ่านมารีวิวชีวิตคู่หน่อยครับเป็นไงบ้าง
รีวิวชีวิตคู่ ชีวิตคู่ก็ดูแบบว่าปกติดีนะคะมันก็มีอะไรต้องมานั่งปรับตัวเข้าหากันเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะว่าแบบการใช้ชีวิตของคุณสามีเขาแบบทำอะไรยังไงบ้างเวลาเขาอยู่ที่บ้านเขาตลอดแบบ24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย พอไปอยู่ก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะมันก็มีบ้างที่แบบเถียงกันบ้างอะไรบ้างคือเราใช้ชีวิตแบบเป็นตัวเองมากๆไม่ได้แบบว่าคนนั้นต้องแบบว่า พยายามเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบค่อยๆปรับตัวเข้าหากันไป
เหมือนช่วงแรกพี่เมย์บอกว่าค่อนข้างที่จะต่างกันมากใช่ไหมพี่ไลฟ์
ส่วน
โอ้ต่างนะหมายถึงว่าการใช้ชีวิตอะคล้ายๆกันไปดูต้นไม้เดินช้อปปิ้งดูอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอะไรที่เป็นเที่ยวกลางคืนอยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าการใช้ชีวิตหมายถึงเราเป็นคนชอบเงียบๆสมมุติกลับบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะ
สไตล์
เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากอยู่ในห้องที่เงียบๆในขณะที่คุณสามีชอบดูหนังชอบดูซีรีส์เปิดโทรทัศน์เครื่องเสียงกระหึ่มอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราไปพี่เบาได้ไหมสุดท้ายก็เลยจะมีแบบ2ฟลอร์แยกกันถ้าเขาอยากดูหนังดูอะไรเขาก็จะไปดูห้องข้างบนส่วนเรากลับบ้านมาตอนเย็นหลังจากทำงานเสร็จเราก็จะอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยคือรถเมล์ว่าชีวิตคู่มันก็ต้องแบบปรับตัวเข้าหากันตลอดแหละเพราะมันไม่รู้จริงๆว่า คนอีกคนนึงใช้ชีวิตอยู่มาทั้งชีวิตเขา30กว่าปีเขาใช้ชีวิตแบบนี้เราอยู่กับครอบครัวเราเราก็ใช้ชีวิตอีกแบบนึงอะไรเงี้ยพอวันนึงที่มันต้องมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
เวลาปรับนี่ส่วนใหญ่แล้วใครเป็นคนยอมคะ
ก็ต้องแบ่งกันไป
อ่า
คือถ้าใครผิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันอารมณ์อร่วยกันได้ก็ยอมรับไปอย่างเรารู้สึกว่าเอออะไรเปิดก็ได้เปิดบ้างก็ได้เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ตรงอื่นเองก็ได้อย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการแบบอารมณ์อร่วยกันไปค่ะ
มีแบบที่เราง้อเขาไหมมีแบบที่เราง้อเขาไหมแบบว่า
ปีนึงที่ผ่านมา
มีเหมือนกันบางทีคนนั้นก็งอน
เออ
อ่า
มีบ้างเหมือนกันค่ะบางครั้ง
แล้วงอนทำไงอะคะ
เรางอนก็ต้องดูเพราะว่าจริงๆเขาจะเป็นคนแบบว่าถ้าเขาโกรธหรืออะไรบางทีเขาก็จะปี๊ดแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเบาลงเองแล้วค่อยไปคุยตอนนั้นแต่ถ้าไปเคลียร์ตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องอย่างเงี้ย ต้องดู แล้วแต่
มี
เหตุการณ์
แบบเสียงสองอย่างนี้ไหมคะ
รถเมล์เหรอ
อ่า
รถเมล์ก็ไม่ค่อยนะก็เรียกแบบปกติอย่างเงี้ยคุยกันแบบเนี้ยค่ะเขาก็ไม่มีเสียงสองกับเราเหมือนกัน
ไม้เด็ด ไม้เด็ดอะไรที่พี่รถเมย์จะง้อเขาชนะอะไรอย่างเงี้ย จะง้อแล้วสำเร็จไหมฮะ
นิ่งๆแล้วก็พูดแบบดีๆปกติเดี๋ยวก็หายเอง
เออ
แต่ถ้าเถียงเถียงเถียงไปด้วยกันนะไม่จบ
จ้ะ
ประมาณอย่างนั้น
1 ปีแล้วค่ะจะมีใครมาเพิ่มเติมไหมคะน้อง
จริงๆ plan เอาไว้ว่าเป็นปีหน้านะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ จะมีได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เราอะพูดได้แต่พอสุดท้ายจริงๆไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมอย่างเงี้ย
กังวลอะไรมากไหมคะหรือว่าเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความ
เรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆนานาในชีวิตนี่แหละด้วยความที่พอมันมีโควิดอะค่ะเราก็จะกลัวเวลาที่เราต้องออกไปทำงานข้างนอกหรือเจอผู้คนน่ะมันกลายเป็นว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราก็ต้องดูแลเขาอีกคนนึงแบบดีมากเหมือนกันในขณะที่ทุกวันนี้เราดูแลแล้วอะแต่เราก็ไม่รู้ว่า วันหนึ่งเราจะออกไปข้างนอกทำงานแล้วเจอโควิดบ้างหรือเปล่าหรือติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกังวลนะเพราะว่า มีญาติรถเมล์แบบติดโควิดตอนที่ท้องมันดูแบบโอ้โห ทุลักทุเลมากเลยช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือโควิดคืออุปสรรคใช่ไหมคะพี่
ตอนนี้จริงๆเป็นแบบนั้นคือในปีนี้จริงๆปีนี้เป็นแบบนั้นค่ะเพราะเราไม่ตัดสินใจว่าเราจะมีน้องในปีนี้ด้วยเหตุผลเพราะเรื่องโควิดเรากลัว
แต่ใช้วิธีธรรมชาติไหมคะพี่
คืออยากลองธรรมชาติก่อนแต่ว่าก่อนหน้านี้เรามีการปรึกษาคุณหมอหรือว่าแบบมีการเก็บไข่อะไรไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเราก็กังวลเนี่ยแหละว่าอายุเราก็ ไม่ใช่น้อยแล้ว
เก็บไข่ไว้นานหรือยัง
เก็บไว้เมื่อตอนแต่งงานค่ะ หมายถึงแต่งงานปุ๊บเราก็เก็บก่อนเลย
อ่า
แล้วก็จะมีอีกทีนึงหรือเปล่าหรือยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะ
แต่ถ้าปีหน้าโควิดมันยังแบบไม่ซา
ก็ต้องเลื่อนไปอีก
ต้องเลื่อนไหมหรือว่าจะต้อง
สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วนะพี่
แก่แล้วว่า พี่เอาจริงๆคือปีนี้ มันก็พูดยากเพราะว่าจริงๆตัวหมอม้าทั้งคุณแม่รถเมย์เองกับคุณแม่พี่บอลเองก็คงอยากมีน้องแบบอยากมีหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารถเมย์ปีนี้36แล้วอะคือถ้าช้าไปมากกว่านี้มันก็อาจจะ ค่อนข้างอันตรายแต่ก็ภาวนาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แต่รอโควิดหมดก็คงไม่ไหวก็คงต้องอ่ะ
คือยังไง
อาจจะเป็นปีหน้านั่นแหละอาจจะเป็นปีหน้านั่นแหละแต่ก็ต้องดูแบบสถานการณ์อีกทีว่ามันจะรุนแรงไปขนาดไหนหรือเปล่าอะค่ะ
คือยังไงก็จะมี
<laughs> ก็คงต้องมีอะค่ะ <laughs> ใช้คำว่าต้องมีเนาะ
อ่า
เดือนหน้าแล้วเน้องมกรา
อุ้ยเร็วเนาะ
มกรา
<laughs> ปีหน้า
เอ้ยปีหน้ามีอีกยาวอยู่12เดือนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ก็แพลนแบบว่าเรื่องละครก็คือขยับไปไว้ก่อนแล้วค่ะเพราะว่ากลัวแบบ ถ่ายละครอยู่แล้วละครยังถ่ายไม่เสร็จแล้วดันมีน้องเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาของกองละครต้องมารออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยไม่ได้รับละคร
ก็คือเคลียร์คิวเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นว่าเป้าหมายตอนนี้คือน้องเลยใช่ไหม
ใช่ปีหน้านะแต่ว่าตอนนี้มีละครหนึ่งเรื่องยังถ่ายไม่เสร็จของพี่ตัวค่ะ
อ่า
ยังถ่ายไม่เสร็จเลย2 ปีกว่าแล้วแล้วก็ทีมงานก็พยายามแบบว่ากลับมาถ่ายกันอยู่ตอนนี้ก็ต้องแบบไปหาคิวนักแสดงหลายๆท่านเพื่อที่จะให้เวลามันตรงกันแล้วด้วยสถานการณ์โควิดด้วยก็ไม่ได้ถ่ายพอมาตอนนี้นักแสดงหลายๆคนก็มีงานมีถ่ายละครอะไรกันไปอย่างเงี้ยเวลาจะมาจับแมทช์รวมกันมันยากก็พยายามทำเป้าหมายของพี่เขาให้สำเร็จด้วยเพราะพี่ตัวอยากให้ละครออกมามาก
แสดงว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่มีก็มีการแบบเบรกละครไปแล้วถ้าเกิดมีจริงๆขึ้นมางานในวงการจริงๆอาจจะหายไปเลย
ก็ต้องไปดูอีกทีนึงตอบยากจริงนะมัน plan ชีวิตยากมากเลยพอจะมีน้องถ้าสมมติคิดเยอะๆเนี่ยโหจะมีลำบากเลยอะ
คิดว่า
ตอนนี้ก็เลยแบบ
จะอุ้มท้องมาอ่านข่าวใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันชินกับการทำงานนะคะมันหยุดแล้วก็จะรู้สึกแบบแปลกๆอะแต่ก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดี
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ขนาดใส่แมสเปียก